สวัสดีฮะพบกับยาสกาเลตวายกันอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch กันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคุณผู้ชมยะจะมาเล่นตัว Sombra เนาะก็มีคนขอมาแบบให้เล่นบ้างอะไรบ้าง เพราะว่านางมีปืนทองใช่ไหมแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนางเลยเดี๋ยวสนิมจะขึ้นเนาะคุณผู้ชมแล้วก็คือนอกจากยะอาจัดคลิปเนี่ยยะก็ไม่ได้เล่นตัว Sombra นะก็อยากกลับมาเล่นบ้างอะไรบ้างเนาะให้นางได้แบบชูโรงแบบเก๋ๆสวยๆชิคๆบ้างอะไรบ้างเนาะเหมือนคนอื่นเขาปะเข้าไปในโหมด Quick Play นี่แหละเนาะไป let's go
Okay.
Welcome to Hollywood.
มาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเลือกตัว Sombra เลยในด่านฮอลลีวูดเนาะไม่ค่อยมีใครเลือกตัว Sombra หรอกเอาตรงๆนะเพราะว่า นาง ยังไงล่ะ
Everything can be hacked,
นางเล่นยากพอสมควรเนาะแล้วก็ damage น้อยมากเอาตรงๆน้อยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเอ๋ยนอกจากเราจะไปยิงใกล้ๆนี่คือแบบ
and everyone.
ทำ damage ไม่ได้ถ้าไม่ยิงใกล้ๆนะอันนี้เดี๋ยวรอคนก่อนนะคุณผู้ชมถ้ายิงใกล้ๆนางก็แรงพอสมควรนะถ้ายิงไกลๆน่ะโอ้ยิงไปเถอะปะไม่ค่อยจะโดนหรอกแล้วเป้านางแบบขยายใหญ่มากคุณผู้ชมนะเห็นปะเป้านางใหญ่มากอ่ะคือกระสุนกระจายพอสมควรอ่ะ ยิงไกลๆนี่อย่าหวังเลยว่าจะโดนเนาะ ต้องแบบล่องหนแล้วก็ไปแอบหลอยยิงข้างหลังอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแต่นางมีความสามารถคือนางสามารถแฮกได้ไงคุณผู้ชมเก๋ตรงนี้แหละนางเก๋ตรงแฮกได้ไงแล้วแฮกตัวบาชันนี่คือเจ๋งแมวมากเลยคือหายตัวไปปุ๊บแล้วก็ไปหลอยข้างหลังอ่ะแล้วก็แฮกใช่ไหมล่ะตัวบาชันก็จะแบบออกมาจากการเป็นหุ่นยนต์นะคุณผู้ชมเป็นแบบเครื่องที่มันยิงๆใช่ไหมล่ะก็กลายเป็นหุ่นยนต์เดินๆเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลอยยิงได้สบาย เอาตรงๆนางก็เก่งพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เก่งแบบ เก่งเวอร์อะตอนที่เปิดคลิปมาเฮ้ยนางเก่งเกินไปป้าตอนแบบเปิดแบบ trailer ตัวนี้มาคุณผู้ชมเฮ้ยนางเก่งเกินว่ะนางแบบล่องหนได้สาดเซอะไรอย่างงี้แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมนางล่องหนได้แค่ไม่กี่วินาทีอะเข้าใจปะ ประเด็นคือนางล่องหนแบบได้น้อยมากอะถ้าแบบล่องหนได้นานกว่านี้จะดีมากเนาะคุณผู้ชม ปะ
Everything can be hacked,
วิ่งเลยจ้ะ
and everyone.
เราเป็นฝ่ายป้องกันเนาะ
He vuelto.
แต่ก่อนนี่นางอ่อนกว่านี้มากนะเดี๋ยวนี้นางถูกปรับให้แบบเหมือนเจ๋งขึ้นนะคุณผู้ชมก็พอสมควรแหละนางก็เก่งพอสมควรก็ Overwatch เขาไม่ทำตัวไหนให้มันแบบ ว่าเก่งกว่ากันมากหรอกเพราะว่า
So many targets,
มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันมากเกินไปนะคุณผู้ชมเนาะ
so little time.
ไม่มีตัวไหนที่เก่งกว่ากันมากหรอก ก็พอๆกันอะเอาตรงๆแล้วแต่ฝีมืออะเกมนี้แล้วแต่ฝีมือจริงๆคือไม่มีการอัพ status เพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนเกมอื่นอะไรเงี้ยไม่มีการแบบมี perk มี skill เพิ่มอะไรเงี้ยก็มีเท่ากันหมดก็เลยแบบใช้ฝีมือโดยเฉพาะเนาะแล้วก็การจัดรูปแบบทีมแล้วก็ strategy ของแต่ละบุคคลอะไรอย่างงี้เนาะ มา เล่นกันเลย นางต้องลวงใช่ไหม อยากให้นางแบบล่องหนแล้วก็เหยียบยิงอ่ะ
4, 3,
มา
2, 1.
นี่
Attackers incoming.
มีใครเห็นนางปะ
Defend objective
อุ้ยอยู่กันเยอะเชีย
Here I am.
มา นี่ ระวังระวังลูกสาว
Initiating. Ahorita regreso.
ปึ๊บ คิดว่าจะยิงฉันได้นะฮะ มีซาย่ามามีซาย่ามา ซาย่าซาย่า
See you later.
หนีก่อนหนีก่อน ถอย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 ทับถอยทับ เข้ามาในฐานแล้วเหรอ
Gotcha.
มา สู้กันสู้กันสู้กัน เออ
Be right back.
ขอฮิวกันนะลูก เดี๋ยว อีกฝ่ายหนึ่งเล่น sniper เหมือนกันนะ ระวัง
Mucho mejor.
เออ นี่ มาสิ มา
The objective is compromised.
โอ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดอ๋อ
Let's clear it out.
ช่วยด้วยค่ะ
Much better.
มา อุ้ยโดน stun โอ้ยโดน stun น่ะ ไม่งั้นแบบโอ้โหได้หลายตัวเลยอ่ะตรงๆนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เลือดแบบต่ำกันมาก มาทีมเราก็ใช้ได้อยู่ ไปรีบไปเสริมทัพดีกว่าคุณผู้ชม
Podría haber salido mejor.
อุ้ยสนุกอ่ะ ก็เฮฮาปาจิงโกะอยู่ตัวนี้ ชอบตรงที่นางมีเอกลักษณ์แบบไม่ เหมือนคนอื่นนะคือมีความกันแฮกกันเฮงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออมีความแฮกความเฮงอะไรเงี้ย
Looking for me?
<laughs> เฮงคืออะไร เออ นางเก๋ตรงแฮกได้นี่แหละ มันชิคดีนะ มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ ปาไป
Beacon.
นี่ตามคุณผู้ชม ตามจ้ะ
Gotcha.
กลับก่อนกลับก่อน
Translocating.
โอเค อุ้ยจะปาข้ามนี้ได้ไหมอ่ะ เอาตรงๆ อุ้ยขึ้นบนหลังคา ตอนแรกกะจะปาข้ามนะคุณผู้ชมแต่ปาไม่ได้
¿Qué onda?
มา เกนจิมันตามจังวะ เดี๋ยว มา
Feeling much better.
มันมากันละมากันละ มา
Ahorita regreso. See you later.
ลองหนก่อนลองหนก่อนไปเอาเลือดก่อนไปเอาเลือดก่อน
Been here all along.
อ่ะ แฮก ช้านิดนึง กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนล่ะ ทีมเราก็แข็งแกร่งกันได้อยู่นะฆ่าได้5คนอยู่เลย นี่แฮก เออ เป็นไงเป็นไง ได้ไหมล่ะ เตรียมหนีแล้วเนี่ย <laughs> เตรียมหนีแล้วเนี่ย
Translocating.
นี่ เราหนีได้คุณผู้ชมเราไม่ต้องกลัวใครเนาะ ไม่ไหวก็หนีนะจ๊ะ ไล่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  เออ กลับ
See you later.
นั่นแหละ เป็นไงอ่ะคุณผู้ชม
Iniciando el hackeo.
ตัวนี้ก็เล่นยากพอสมควร แต่ว่าถ้าเล่นเป็นนี่ก็
I might need this later.
มันนะ เออ มันก็ฮาดีอะเล่นตัวนี้แล้วมันฮาดีชอบ
I will keep you healed.
เร้าใจมากค่ะ เป็นไงบ้างชีวิต เฮ้ย sniper โอเค มา
He vuelto.
ข้างหลังใช่ไหม ระวังระวังเพื่อนระวัง เดี๋ยวช่วยยิง เออ อุ้ยตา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 ย ไปเอาฮิวก่อนไปเอาฮิวก่อน
Ahorita regreso.
ปาไว้ก่อนคุณผู้ชม เพื่อแบบไว้แบบหนีอะไรเงี้ย
Much better.
มา สวยหรูดูแพงมากตรงนี้ ณ จุดนี้นะคุณผู้ชม มา มาไล่ยิงไล่ยิง
Bye.
โอ้ยตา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 ย
Beacon in place.
เออ อุ้ยขอเลือดหน่อยเร็วๆลูก
Remaining.
เออ เร็วกว่านี้หน่อยนะ
Feeling much better.
โอ้ยถือว่าเจ๋งแจ๋วอยู่อ่ะ ทีมเรา มันอ่ะ เวลาแบบมีทีมมันๆก็แบบสนุกนะคุณผู้ชม
No, pobrecito.
เฮ้ยนางฟาร่า หลอยเลยคุณผู้ชม ขึ้นไปหลอยดีกว่า
¿Qué onda?
อุ้ย อนาคตหยามอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มีการแบบยิงหลับแล้วก็ฮัลโหลแล้วก็ยิงซ้ำอะไร มีความเก๋อยู่ อันนา ก็โหดนะอย่าว่า
Mucho mejor.
นางเจ๋ง อุ้ย โอ้ยไม่ทัน คิดไม่ออกอะเมื่อกี้ <laughs> จะกดแบบโยนอันนั้น teleport ไปแต่แบบไม่ทันไง กดล่องหนแทน มีความงงนะ เออ มีความสับสนวุ่นวาย
Ya estoy lista para ese trago.
อยู่ ปะ
10 seconds remaining.
Hey there. Hold out a little longer and we're done here.
อีกฝั่งหนึ่งเริ่มบุกแล้วเหรอ ยังไง อ่ะ วาง warp ไว้ ระวังระวังระวัง เออ คุณผู้ชมฆ่าได้9ตัวเนาะ damage น้อยมาก แต่เราแบบ damage น้อยอยู่แล้วไง ช่างมัน ขอให้เราช่วยทีมได้ก็พอเนาะ เออ ก็พอแบบหลอยๆได้อยู่ อะไรได้อยู่แหละ
Play of the game.
จังแรดได้ไป น่าจะเป็นทีมเราเฮ้ย อีกฝั่งหนึ่งปะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าทีมเราไม่น่ามีจังแรด ใช่ไหมวะ เฮ้ย ทีมเราเหรอ อันนี้ทีมเรานะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่สังเกต เออ มันจะห่วงตัวเอง <laughs> นางน่าจะแบบ shutdown ได้ shutdown skill ได้ไง เอออะให้อันนาละกัน ฮาดีนางอันนา โอเค สักเกมแล้วกันคุณผู้ชม เล่นตัว Sombra นี่แหละเนาะ มาให้ปืนแบบไม่ขึ้นสนิมบ้างอะไรบ้าง
Traveling to Volskaya Industries.
มาฮะคุณผู้ชมอีกสักด่านละกันเนาะ เดี๋ยวเลือกตัว Sombra อีกเช่นเคยมา นางเป็นฝ่ายบุกใช่ไหม
Everything can be hacked.
เออ มา
And everyone.
รอทีมแป๊บหนึ่ง โอเค เราเป็นฝ่ายบุกบ้างอะไรบ้าง ตัว Sombra ก็บุกได้เหมือนกันนะ ตรงๆ ก็ป่วนพอสมควรน่ะ นางเน้นป่วนไง ไม่ได้เน้นทำ damage แล้วก็ไม่ได้เน้นค่าเยอะเท่าไหร่ แต่ว่านางเน้นป่วนไง เพราะว่าเรา hack ใช่ไหม อีกฝ่ายหนึ่งก็ใช้ skill ไม่ได้ พวก shift พวก E อะไรอย่างเงี้ย skill shift skill E อะไรเงี้ย ก็ใช้ไม่ได้เลยไง แล้วก็มันก็ฮาดีอ่ะ เออ มันก็ป่วนดีใช่ไหมล่ะ มันก็น่ารำคาญอะคุณผู้ชมตัว Sombra เป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญดี ถ้าเล่นเก่งๆนะโคตรน่ารำคาญเลยนะแต่ว่านางเลือด200ไงถ้า250จะเป๊ะเวอร์เนาะแล้ว ก็ล่องหนให้ได้นานกว่านิด
I wonder how my friend is doing.
นึงจะดีมากคุณผู้ชม จะมีคนหยิบมาเล่นเยอะกว่านี้อ่ะเนาะซึ่งต่างจากอาณามากเลยนะแต่ก่อนอาณานี่คือกากมากแล้วโดนปรับนี่โหแบบทุกคนหยิบมาเล่นมากเลยอ่ะ ulti นางถือว่าเจ๋งมากเลยไง support ตัวอื่นได้ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็ฮิวแรงมากด้วยนางเลยมีคนเล่นเยอะไงต่างจากซอมบราเนาะ ซอมบรานางแบบต่างๆไง
Be right back. Translocating.
เกนจิเหรอ แฮก แฮกไป เกไก่ไหมล่ะ หุ้ย แต่ว่าเราล่องหนเข้าไปดีกว่า แอบลอยหลังดีกว่าคุณผู้ชม
Gotcha.
นี่เนี่ยคุณผู้ชม step เลย step เลยเนี่ย step by step เลยมา วิฝ่ายหนึ่งก็เล่นเหมือนกันเหรอซอมบราซอมเบลอ
Beacon. ¿Qué onda?
อุ้ย เต็มเบ้าหัวเลยอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เล่นซอมบราเหมือนกันคุณผู้ชม ดูนางเกนจิเอ้ยนางฮันโซโอ้โหไม่น่าเลยเต็มหัวเลยอ่ะ
Reboot and try again.
มีความปักเบาๆมา
¿Qué tal?
ทีมเราน่าจะบุกเข้าได้หรือเปล่า เมื่อกี้เราก็บุกอยู่โซสมควรนะพอค่ายบาชั่นได้แล้วคือบุกเข้าทันทีเลย ความเจ๋งอยู่
Be right back.
อ่ะปาวาไปก่อนไม่ใช่ยามขับขันเนาะ
Looking for me and securing the objective.
มา
Anyone want to join me?
เฮ้ย บาชั่นบาชั่น คาบาชั่นก่อน นี่ ไปไหนจะไปไหน แฮกไว้ก่อนคุณผู้ชมอีกฝ่ายหนึ่งจะได้ใช้ไม่ได้จ้ะ
Beacon in place.
มา มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ตัวอะไรโอ้ตัวนี้เหรอ เป็นไงเป็นไง ยังไงล่ะลูก จะเล่นกับพวกฉันเหรอหรือไง แฮกให้หมด มา เราเน้นแฮกคุณผู้ชม skill เรา cooldown เร็วดี skill hack อะ
Be right back.
เฮ้ยอีนี่ จะสู้เหรอฮะ
Sniper, ten cuidado.
โดนแฮกคืนนะคุณผู้ ชม
Mucho mejor. ¿Qué onda?
นี่จะหนีไปไหน นี่ ฉันน่ะคือซอมบราตัวจริงอย่าแกมันแค่ของกากๆเฮ้ย
Beacon in place.
ปลาโดนไหมเนี่ย โอ้ยโป๊ะโดนหัวพอดี <laughs> มีความปลาตรงเวอร์ เดี๋ยว
Initiating the
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆตัวบาชั่นนะคุณผู้ชมเราต้องไปไหลบาชั่นให้เพื่อนเนาะ มา อีบาชั่นอีบาชั่น
Ahorita regreso. Taking the objective. A little help would be appreciated.
มาเข้ามา นี่ก่อนโอ้ยไม่ทันคุณผู้ชมโอ้โหตายพอดีจานติก็ไกลอยู่คุณผู้ชมไม่คือกดไปก็แบบกลัวเสียเปลืองอ่ะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยู่กันแค่ตัวเดียวไง
No manches.
ไปเข้าต่อเข้าต่อ มา ลุ้นมากลุ้น มาก
¿Qué tal?
นางก็ป่วนอยู่นะอยากก็เล่นป่วนๆอยู่เนี่ย มันมองเห็นศัตรูได้คุณผู้ชมถ้าศัตรูเหลือเลือดน้อยอ่ะใช่ไหมล่ะ
You have good taste.
อ่ะ ปาไป
Translocating.
แฮกตรงนี้ดีกว่า เราไปลอยข้างหลังดีกว่ามาเล่นตัวบาชั่นใช่ไหมโอเคบาชั่นมันจะอยู่ข้างหลังบ้างแหละ
Ahorita regreso. Initiating the
มาไปไหน โอ้ย บาชั่นอยู่ไหนวะ บาชั่นอยู่นู้นเหรอ
I'm securing the objective. Anyone want to join me?
นี่อีบาชั่นอีบาเชิญบาชั่น
Taking the objective. A little help would be appreciated.
มา ปึ้งอาการตัวรามิวสิกมากมา
I'm securing the objective.
เป็นไงเป็นไง
Anyone want to join me?
นี่แหละ สิ่งที่ แท้จริง
I might need this later. See you later.
เป็นไงล่ะ โอ้ยมันมากเลยเมื่อกี้อันติอัดหน้าเลยกำลังจะวิ่งเข้ามาตรงนี้กันละสิเป็นไงอันติอัดหน้าจ้า ใครว่าซอมบราแบบไม่เหมาะกับทีมนะคุณผู้ชมบายซียามากเลยเพราะว่านางก็เก่งอยู่ป่วนได้พอสมควรแหละ
EMP activated.
ปะ เนี่ย ตอนนี้แหละโอ้ทีมเราแบบ เจ๋งมากเลยมีความ support กันแบบสุดๆเลยอ่ะ คนนี้ ulti ปุ๊บยะต่อแล้วก็โซเยอร์ต่อเจ๋งมากนี่ทุกคนติดอันดับหมดเลยเนี่ย มีความชิคความเก๋อยู่ในตัวนะคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมล่ะสำหรับตัวซอมบราเนอะโอเคคุณผู้ชมถ้าชอบยะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็ฝากถูกใจเพจให้ยะด้วยเนาะไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย